สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านครับวันนี้มาพบกับผม Nattakron Klaewkla เช่นเคยครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชม มาที่ ตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมา นมัสการพระเจดีย์แก้วนะครับ ซึ่งเป็นพระเจดีย์ของวัดท่าตอนเป็นพระอารามหลวงที่นี่นั้น มี วิวที่สวยงามมาก แล้วก็พุทธศาสนิกชนทั่วประเทศทั่วโลกครับ เดินทางมาแล้วเป็นสถานที่ที่พุทธศาสนิกชนนั้นมากราบมาไหว้กันวันนี้ผมพาคุณผู้ชมเข้าไปนมัสการแล้วก็ ดูบริเวณรอบๆกันซึ่งสวยงามครับ ครับคุณผู้ชมครับเราก็มาข้างใน พระเจดีย์แก้วนะครับเราจะเห็นพระแก้วมรกตจำลองตรงนี้นะครับ ซึ่งภายใน ก็จะเป็น พุทธสถานนะครับที่ เห็น ศิลปะนะฮะมากมายครับอย่างเช่น เป็นพุทธลักษณะพระองค์นี้นะเหมือนเป็นพระพุทธ ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้จะเป็นพระพุทธ ของประเทศสิงคโปร์ นะครับแล้วก็มาตรงนี้ก็จะเป็นพระพุทธของประเทศมาเลเซีย และตรงนี้จะเป็นพระพุทธของประเทศทิเบตนะครับนี่เป็นพุทธโสธรนะฮะอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็ลักษณะแบบนี้เป็นแบบศรีลังกา ครับ แล้วที่เห็นแบบนี้เป็นแบบของภูฐานนะหรือภูฏานนะครับแล้วก็พุทธลักษณะ ของไทยใหญ่อันนี้เป็นศิลปะของรัฐฉานหรือพม่าแล้วก็ เป็นพุทธลักษณะ ศาสนาพุทธนะครับที่มีลักษณะของประเทศอินโดนีเซีย อันนี้เป็นกวนอิมนะพระกวนอิมของประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น เจ้าแม่กวนอิม ที่ทำลักษณะของประเทศจีนนะครับ แล้ว ลักษณะพระพุทธรูปองค์นี้นะครับเป็นของเมืองจิตตะกองนะครับ อันนี้เป็นพระพุทธลักษณะของ วัดยะไข่ที่ประเทศพม่าวัดยะไข่ครับ
ด้วยอานุภาพ แห่ง
นี่เป็นลักษณะของพระพุทธนะจากประเทศลาวนะครับ
โสทิภ
พระพุทธลักษณะครับของประเทศเมียนมาหรือประเทศพม่า แล้วก็พระพุทธลักษณะแบบประเทศกัมพูชาครับ พระพุทธลักษณะแบบประเทศจีนครับผู้ชม พระพุทธลักษณะของแบบประเทศเวียดนามนะครับ พระพุทธลักษณะแบบประเทศอินเดียนะครับ พระพุทธลักษณะนะครับแบบประเทศเมียนมาหรือพม่านะครับครับนี่คือพระเกจิของเมืองไทยนะครับเริ่มต้นที่หลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็มาถึงหลวงปู่ฟั่นนะครับอาจารย์โรนะครับ แล้วก็หลวงปู่ทวดหรือว่าหลวงพ่อทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ และนี่คือหลวงพ่อเงินนะครับ และหลวงพ่อพระครูศรีสิทธิยานนะครับ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ และนักบุญแห่งล้านนาครับวัดครูบาเจ้าศรีวิชัย หลวงปู่มั่นนะครับ หลวงปู่ชอบครับผู้ชม และหลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ครับซึ่งเป็นพระเกจิจากภาคใต้นะครับและหลวงปู่มั่นบริโตนะครับ หลวงปู่ขาวอนันโยนะครับ หลวงปู่สุขครับ หลวงตามหาบัวนะครับ หลวงปู่ฤาษีลิงดำครับ ครูบาดวงดีครับเกจิของจังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่ชาครับผู้ชม ครับผู้ชมที่เห็นอยู่นี้คือ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับซึ่ง ท่านเคยยกทัพมาที่นี่ แล้วก็ถือได้ว่า เป็นพระมหากษัตริย์หรือที่มีบุคคล ระดับ ต้องโลกแล้วก็ของประเทศไทยของเราครับนั่นคือพระนเรศวรมหาราชนะครับ ครับคุณผู้ชมที่ผ่านเจดีย์แก้วพระเจดีย์แก้วแห่งนี้นะก่อนที่จะเดินขึ้นเพื่อไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุ จุดที่ผมอยู่เนี่ยนะก็คือเวลาเราถ่ายมาจะเห็นนักท่องเที่ยวนั้นถ่ายแล้วก็จะเห็นมังกรตรงนี้นะครับ ครับคุณผู้ชมครับแต่ก่อนที่จะเดินขึ้น ไปเนี่ยจะมีทางเดินอยู่3ชั้นด้วยกันนะครับก็จะผ่าน เป็นบันไดมังกรตรงนี้นะครับขึ้นไปนะครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมมาถึงตรงนี้นะก็จะเห็นจุดที่ผมยืนอยู่นี้แล้วก็มองไปข้างบน จะเห็นดวงตาสวรรค์นะครับซึ่ง มองแล้วก็จะเห็นเลยครับคนที่มองแล้วก็เห็นว่าชัดนะครับ ครับคุณผู้ชมครับที่ชั้น3ตรงนี้เราเห็นก็คือพระบรมสารีริกธาตุนะครับของพระเจดีย์แก้วนั่นเองนะครับครับคุณผู้ชมครับที่เราเห็นฝั่งโน้นก็คือ ประเทศเมียนมาหรือว่าประเทศพม่าและที่เห็นสูงสูงหน่อยคือฐานทัพนะของทหารพม่านะครับซึ่งอยู่ใกล้กับ พระเจดีย์ แก้วแห่งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มองไปเห็นข้างล่าง ตามผิวน้ำก็คือแม่น้ำกกนั่นเองนะครับที่จะไหลผ่านไปสู่จังหวัดเชียงรายจากตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายนี่นะครับไปถึงจังหวัดเชียงรายนะครับ ครับคุณผู้ชมครับหลายๆท่านมีโอกาสนะครับได้มา พระธาตุเจดีย์แก้วแห่งนี้นะครับ ซึ่งอยู่ที่ ตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับนี้ก็คือ พระบรมสารีริกธาตุครับวันนี้ผม Nattakron Klaewkla จะลาคุณผู้ชมกันก่อนนะครับสวัสดีครับ